สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล2อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะมีสัตว์มาสอนนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สัตว์ทั้งหมด 4 ตัวที่เหล่าซือจะสอนวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถพบเจอพวกเขาได้ที่สวนสัตว์นะคะ เด็กๆต้องไปที่สวนสัตว์ถึงจะเจอสัตว์เหล่านี้นะคะ ตัวแรกของวันนี้เลยที่เด็กๆพบเจอในภาพคือ ม้าลายนะคะ ม้าลายภาษาจีนพูดตามเหล่าซือนะคะ ปันหมา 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 แปลว่าม้าลาย ถ้าคำว่าหมาธรรมดาคือม้าใช่ไหมคะ ถ้าม้าลายเด็กๆต้องเติมคำว่าปันเข้าไปนะคะ กลายเป็นปันหมา ม้าลาย ต่อไปตัวนี้นะคะ คอยาวมากเลย ตัวสูงมากๆ มันคือยีราฟนั่นเอง ยีราฟ พูดตามเหล่าซือนะคะ ฉางจิ่งลู่ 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 แปลว่ายีราฟ ใครเคยเจอยีราฟบ้างคะ ตัวสูงหรือตัวเล็กกว่าเด็กๆ ลองนึกดูสิคะ ตัวมันสูงขนาดไหน คอมันยาวมากเลยใช่ไหมคะ ใครเคยไปให้อาหารยีราฟ เดี๋ยวมาเล่าให้เหล่าซือฟังด้วยนะคะ ต่อไป ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ๆ ดูสิ มีจมูกใหญ่ๆด้วย มันคือฮิปโปนะคะ ฮิปโปภาษาจีน เด็กๆพูดตามเหล่าซือนะคะ เหอหมา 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 แปลว่าฮิปโป เหล่าซือก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ ที่สวนสัตว์ เด็กๆคนไหนเคยเจอเหอหมาที่แปลว่าฮิปโป มาเล่าให้เหล่าซือฟังด้วยนะคะ ว่ารูปร่างมันเป็นเหมือนในที่เหล่าซือให้ดูหรือเปล่านะคะ ต่อไป เอ๊ะ ตัวนี้คล้ายๆฮิปโปเลย แต่ว่ามันมีเขาแหลมๆอยู่ตรงจมูกนะคะ เขาเรียกว่านอ ตัวนี้เรียกว่าแรด แรดนะคะ แรดภาษาจีน ซีหนิว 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 แปลว่าแรด จบกันไปแล้วนะคะ 4 ตัวสำหรับวันนี้ ต่อไปเหล่าซือจะพาทบทวนตั้งแต่คำว่าโกที่แปลว่าสุนัขนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ โก โก เมา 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 ยา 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 จี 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 ต้าเซี่ยง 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 เหนียว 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 จู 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 หยี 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 熊猫熊猫熊猫老虎老虎老虎熊熊熊เซีย เซีย เซีย 兔子兔子兔子螃蟹螃蟹螃蟹青蛙青蛙青蛙猴子猴子猴子牛牛牛狮子狮子狮子หมา หมา หมา 斑马斑马长颈鹿长颈鹿河马河马犀牛犀牛ต่อไปให้นักเรียนเปิดเล่มสีชมพูนะคะ เปิดไปที่หน้าพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ แล้วเรามาอ่านพร้อมกัน เริ่มเลยนะคะ ยื่พระอาทิตย์ เย่พระจันทร์ หยินก้อนเมฆ หยี่ฝน ถูดิน ชานภูเขา ฉือก้อนหิน เถียนทุ่งนา ชูหนังสือ ฉือไม้บรรทัด ปีดินสอ จัวโต๊ะ อีเก้าอี้ เปากระเป๋า ไข่เปิด กวนปิด ชื่อกิน เฮอดื่ม ช่าง ร้อง ว่า วาด ว่า วาด วันนี้เราซื้อจะสอนคำว่าว่า ว่าว่าแปลว่าวาดภาพนะคะ คำว่าว่าแปลว่าวาดภาพ เด็กๆคนไหนชอบว่าว่าบ้างเวลาเราจะพูดว่าวาดภาพ ให้เราพูดซ้ำกัน2ครั้งว่าว่า ว่าว่าแบบนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่าว่ามีทั้งหมดกี่ขีดนะคะ พร้อมนะคะ ขีดที่1 2 3 4 5 6 7 8 ดูขีดที่7อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตวัดแบบนี้นะคะ7เป็นเส้นเดียวกันนะคะ แล้วก็8ว่าแปลว่าวาด ต่อไปนักเรียนมาดูเล่มสีขาวนะคะ ว่าเราซื้อจะสั่งให้ทำอะไรนะคะ วันนี้ ให้นักเรียนดูที่หน้า22นะคะ หน้า22 โจทย์คือ ใครกำลังวาดภาพ จงวงกลมรูปภาพนั้นแล้วระบายสีนะคะ คนไหนกำลังจะวาดภาพอยู่ให้นักเรียนดูแล้วก็วงกลมคนนั้นนะคะ ดูคนที่1คนนี้ถือพู่กันอยู่แล้วก็มีกระดานเปล่าๆ เขากำลังจะวาดภาพหรือเปล่าคะ เด็กๆว่าเขากำลังจะวาดภาพหรือเปล่า ถ้าคิดว่าใช่นะคะ ก็วงกลมนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ให้เด็กๆดูเอง ต่อไปคนที่2คนนี้กำลังจะวาดภาพอยู่หรือเปล่าคะ ดูสิ ในมือเขาถือหนังสือ1เล่มแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าวาดภาพอยู่ก็วงกลม ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องวงนะคะ ส่วนคนที่3คนนี้วาดภาพอยู่หรือเปล่า ให้เด็กๆดูนะคะ วงกลมคนที่วาดภาพนะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม ด้านล่างให้นักเรียนเขียนตามรอยประคำว่าว่า ทั้งหมด9คำ คำว่าว่าที่แปลว่าวาดนะคะ ทั้งหมด9คำตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำงานมาส่งเราซื้อด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆใจเจียน บ๊ายบาย